สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมมีรถสวยมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ หวังว่าจะไม่เบื่อกันนะครับผม คันนี้เป็นหน้าใหม่เลยเป็น Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ คันนี้เลย สีออกเป็นสี เอ่อ สีฟ้าครามหรือว่าสีน้ำเงินเข้มนะครับ อ่า เนี่ยตัวเนี้ยครับ เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ มาดูด้านหน้ากันก่อน นี่ ด้านหน้าตรงนี้มีจะมีเส้นนะครับ ตัว Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบลูกแก้วเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มาเดี๋ยวแซมสตาร์ทให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แซมพามาดูรอบคันกันก่อนนะครับ นี่ มาตรวจสอบยางกันดีกว่า ปี ยี่สิบสอง นะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แม็กเดิมๆนะครับ ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ นี่ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ มือเปิดโครเมียมมีขนแมวเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ขัดออกได้นะครับ นี่ นี่ด้านท้ายนะครับ สวยๆเลย ด้านท้ายก็มีเหมือน อ่า นี่น่าจะเป็นไฟ ไฟถอยนะครับ นี่ ไฟเลี้ยวนะครับ มาเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกันนิดนึง นี่ นี่ นี่ด้านท้ายนะครับ ดูเม็ดอาร์คกันดีกว่า อ่า โอ้ คมๆนะครับ อยู่ครบ อยู่ครบเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงดำสนิทนะครับ ดูด้านขวาสิ โอ้ ดำสนิทสวยงามครับ อันนี้เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนี่ครับ ครบครบเลย ล้ออะไหล่นะครับ ยังไม่แตะพื้นเลยนะครับ ห่วงลากจูงบล็อกถอดล้อครบคันนะครับ นี่ ครบครบสวยๆ ภายในตัวนี้เป็นภายในสีดำนะครับ หนังดำ นี่ แทบไม่นั่งเลยมั้งเนี่ยข้างหลังนะครับเนี่ย ยังไม่มีรอยยับเลย มีแอร์ให้ด้วย โอ้โห แอร์ แอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ มาดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ สำเนาเล่มเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่องเบนซิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ หนึ่งจุด หก จี นะครับ ลำดับหนึ่งเหมือนเดิมครับ อัคเนย์แคปิตอลนะครับ นี่ เดี๋ยวแซมสตาร์ทเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มา เป็น push start นะครับ เหยียบ นี่นะครับ นี่ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ นี่แซมกดปั๊บ นี่ครับ เป็นแอร์ออโต้ ส่วนวิทยุเราก็กดตรงนี้ volume นะครับ นี่ สามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัวบลูทูธได้นะครับ นี่นะครับ บลูทูธ หมุนหรี่เสียงก็หมุนด้านนี้ นี่ หรือ จะกด นี่ดอก นี่ นะ ภาพไม่โฟกัส อ่า นี่นะครับ แบบนี้ นี่ครับ แอร์ก็นี่เลย หน้าตาเป็นแบบนี้ ทิศแรงลมของตัวพัดลมนะครับ อันนี้ อุณหภูมิ ดรอป นี่นะครับ เอ ซี หมุนวนในรถนะครับ อากาศ นะครับ นี่ เกียร์ออโต้ครับ แบบนี้เลย สวยๆ กุญแจรีโมท ครบคันครับ สองดอก สวยงามครับ มา นี่ เดี๋ยวแซมไปเปิดไฟหน้าให้ดูดีกว่า ว่ามันสวยงามแค่ไหน อืม อ่า อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับ เดี๋ยวแซมเปิดให้ดู นี่นะครับ อันนี้ครับ ไฟเลี้ยว ไฟหน้าเป็นฮาโลเจน เป็นลูกแก้วนะครับ มาดูฝากระโปรงกันนิดนึง นะครับ อ่า นี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุด หก จี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ นี่ น็อตฝากระโปรงหน้า เดิมๆครับ ไม่เคยถอดทำสีนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ สวยงามครับ นี่ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ในวันนี้นะครับมอกอยู่ครบ นะครับ มาดูนี่ ครบคันเหมือนกันครับเดิมๆนะครับ รู กลมคมกริบนะครับนี่ นี่ น็อตแก้มนะครับไม่ขยับนะครับ สวยงามครับคันนี้หน้าเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคันนี้ไม่เคยโดนมาเลย นะครับแซมเปิดราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อป เลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ สวยๆเลยคันนี้แซมแนะนำเลยใครหาหน้าใหม่อยู่นะครับ รับรองว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ ราคาเงินสดก็เอาราคานี้ไปเลยครับไม่มีบวกแวตครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยแซมเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ผ่อนดีผ่อนตรงรับไปเลยครับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แซมอยู่ที่เดิมครับ บิ๊กซีบางพีนะครับ ฝากเบอร์โทรกันหน่อย ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมหน่อยนะครับสวัสดีครับ